ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม
Okay.
Douluodaluสัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel วันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเซิร์ฟของไต้หวันนะฮะซึ่งผมต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้นะครับผมกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าเขาแจกตัวละคร SSR นะครับผมรวมถึงเพชรที่เขาแจกได้โคตรเยอะมากๆกันเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะผมก็มีชื่อว่ากลับคืนสู่ top นะครับผมถ้าแปลแบบผิดไปต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะทุกคนนะกดเข้าไปดูเลยละกันนะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับพรของเทพสมุทรนะครับผมที่ฉลอง100วันของประเทศไทยนะครับผมแต่อันนี้จะแตกต่างกันออกไปตรงที่บางอันนะครับผมโอเคไหมซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีแบบสุ่มหรือว่าไม่มีแจกตั๋วอะไรมากมายนะครับผมแต่เขาก็แจกเพชรแทนแล้วก็ตัวละครแทนเองนะครับผมนี่เลยนะครับเริ่มที่หน้าแรกกันก่อนเลยละกันครับผมคือหน้านี้ละกันนะครับหน้านี้คือเป็นการ login ธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรมากมายผมแค่ login ทุกคนก็สามารถได้รับของไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ แล้วต่อไปนะครับผมถ้าเราซื้อนะครับผมเราก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเหมือนการซื้อ Battle Pass นะครับผมที่จะสามารถ drop ข้างล่างแทนได้ด้วยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด7วันนะครับผมถ้าทุกคนซื้อก็สามารถได้รับไอ้การ์ดพวกนี้หมดเลยนะครับซึ่งการ์ดพวกนี้คืออะไรผมก็เป็นการ drop ตัวละครนะครับผมต้องบอกว่ามีโอกาสได้นะกันนะครับผมสำหรับตัวละคร SR แล้วก็ตัวละคร SSR แล้วก็ตัวละคร R เนี่ยนะครับผมมีหมดเลยละกันเนาะโอเคไหมซึ่งถ้าใครอยากจะเป็นสายดวงหรือว่าสายวัดดวงอะไรประมาณนั้นทุกคนก็สามารถกดลองดูกันได้ละกันนะครับผมมาเติมเงินสำหรับผมก็น่าสนใจมากๆเลยละกันเนาะต่อไปผมอีกหน้าหนึ่งนะครับผมก็เป็นหน้าทำภารกิจนะครับผมรายวันนะครับผมซึ่งถ้าทำภารกิจเสร็จนะครับผมตามที่เขากำหนดนะฮะก็จะแจกข้างล่างนี้โคตรคุ้มนะทุกคนนะอันนี้ก็คือเศษตัวละคร20เศษเลยนะครับผมรวมถึงตรงนี้ด้วยครับผมแล้วก็รวมถึง 50,000 ปีสำหรับเรื่องวงแหวนนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยและก็ตัวละครระดับ SSR ครับผมแจกแบบนี้เลยนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมได้ตัวละคร SSR ไปแบบฟรีๆนะครับรวมถึงการ์ดนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะเขาจะ drop คูณ2นะครับผมให้กับพวกป่าล่าวิญญาณนะครับผมหรือว่าป่าอะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็คือแจกหมดเลยนะครับผมก็สามารถมากดรับกันได้ละกันนะครับผมแจกพวกกระดูกอะไรพวกนี้แจกหมดเลยละกันนะครับผม 100% เลยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสถานีนะครับทำให้ตัวละครเรานะครับผมหรือว่าทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ
โอเคไหมซึ่งภารกิจพวกนี้ก็ไม่ยากครับผมเป็นภารกิจรายวันปกติเลยนะครับผมอย่างเช่นนี้ก็คือการที่แจกแต้มเพื่อน 20 แต้มนะครับผมก็สามารถสะสมไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนี่นะแค่นี้เลยครับผมกิจกรรมพวกนี้มันก็ไม่ยากนะครับผมก็สามารถทำได้ง่ายๆเนาะอันนี้ก็เคลียร์ป่า9ครั้งนะครับผมโอเคไหมอันนี้ก็บริจาคกิล1ครั้งนะครับซึ่งของพวกนี้ก็ทำได้รายวันอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ค่อยยากเนาะรวมถึงดูดิแจกไส้กรอก180 อันอีกโอ้โหคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคือจะมีของจิปาถะมากมายจริงๆนะผมที่เขาแจกนะฮะ และต่อไปก็คือ Battle Pass ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมถ้าเราซื้ออันนี้แล้วนะครับผมอันนี้เลยมันก็จะแถมอันนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้คืออะไรก็เป็นการที่เพิ่มค่าประสบการณ์ในการต่อสู้นะครับผมเพิ่มทองนะครับผมในการได้เพิ่ม drop วิญญาณอสูรด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม drop วัตถุดิบอะไรต่างๆมากมายด้วยผมก็สามารถมาเอากันได้และการสำหรับคนที่อยากจะได้ของคุ้มๆนะครับผมหรือว่าได้ของมากกว่าเดิมอะไรก็สามารถมาลองกันได้แล้วกันนะครับต่อไปคือการเติมเงินละกันนะครับผมซึ่งการเติมเงินของกิจกรรมนี้นะผมมีทั้งหมด3อย่างครับผมก็คือ310 บาทนะครับผมได้ตั๋วสุ่ม2ใบผมได้กล่องนี้10กล่องนะครับผมแล้วก็ได้กล่องพวกนี้20กล่องนะครับผมหมุนไพ่เนาะต่อไป 1,453 นะครับผมได้ไส้กรอกนะครับผมโอ้โหดีมากๆเลยต่อไป 1,200เนี่ยผมได้เศษตัวละครนะครับผมให้ไปอัปเกรดตัวละครกันได้เลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งกิจกรรมนี้สำหรับผมเลยนะครับผมที่ดีเลยน่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะครับผมเพราะว่าแจกตัวละครแบบฟรีๆ1ตัวละครเลยนะครับผมแล้วก็แจกใบนี้ด้วยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แจกวงแหวน 50,000 ปีอีกนะครับผมโอ้คุ้มจริงๆนะฮะและอีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาในเซิร์ฟไต้หวันไม่นานมานี้ก็คือกิจกรรมนี้เลยครับผมไหนวะนี่ครับผมเป็นแบบทดสอบของ พวกนี้นะครับผมสำหรับสีเทพละกันนะครับเขาจะมีให้เราเลือกนะครับผมมีเชียนเหลินเซียนะครับผมโพเซซีนะครับแล้วก็ตัวละครอีก2ตัวมากมายนะครับผมจะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันดูตรงไหนวะผมเลือกโพเซซีไปนะครับผมซึ่งทำภารกิจแต่ละภารกิจนะครับผมก็สามารถได้รับของตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมบอกตรงๆนะครับว่าของพวกนี้ก็สามารถ ทำให้ทีมของเราเก่งขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะดูดิครับผมแจกได้โคตรดีนะครับดูดิโอ้โหของคุ้มๆนะครับผมก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งของจะหายังไงคัมภีร์พวกนี้ก็สามารถทำภารกิจรายวันก็สามารถได้รับแล้วเองนะครับผมซึ่งภารกิจพวกนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถมากดทำกันได้แล้วกันนะครับ และแต่ละดันนะครับผมมันก็ใช้ไอตั๋วนี้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตั๋วไม่พอเราก็ต้องหาก่อนเลยนะครับผมถึงจะทำได้เนาะดูดิคือแจกของเยอะมากเนี่ยผมสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับผมเห็นไหมเขาก็จะพาเราไปทำหมดเลยนะครับผมเห็นไหมก็จะปลดล็อกแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ไม่เข้าใจไม่ยากแล้วกันนะครับโอเคไหมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะผมที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟไต้หวันละกันนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับผมณตอนนี้เลยละกันนะครับและกิจกรรมครับผมหรือว่าภารกิจเนี่ยผมก็จะรีตอนที่ตี 5นะครับผมของทุกวันนะครับผมก็จะรีปกติเลยนะครับผมปกติเลยไป ซึ่งกิจกรรมมันก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันที่เข้ามาใหม่แล้วกันนะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยแล้วกันครับผมคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เลยและเจอกันนี่ครับผม4ตัวก็ที่ผมพูดไปนะครับผมสำหรับทดสอบเนี่ยผมก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมปีปีตรงด้วยนะครับที่น่ารักมากๆเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.